วันนี้มาทำอะไรกันครับ
ก็วันนี้ก็มายื่นเรื่องนะครับ ขอความเป็นธรรมให้กับทีมราชประชานะครับ แล้วก็รวมถึงขอความเป็นธรรมให้กับ ทีม ต่อไปที่จะไปเยือนทีมนราธิวาสนะครับ คือ อยากจะ ให้พิจารณานะครับ การตัดสินของผู้ตัดสินนะครับ ชุดผู้ตัดสินแมตช์ที่ราชประชาไปเยือนแมตช์นรานะครับ
ครับก็ทั้งสี่คนนี้มีใครบ้างครับวันนี้
ก็มีผมนะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ ทีมราชประชาแล้วก็มีผู้การทีมนะครับผู้การทีมนะครับ ก็ รวมถึงนักเตะนะครับ ที่เป็นกัปตันทีมนะครับ แล้วก็รวมถึงศูนย์หน้านะครับกองหน้าทีมราชประชาที่โดนรวบในเขตโทษนะครับ แต่ไม่ได้ลูกโทษครับ
ครับผม ก็เหตุการณ์วันนั้นเป็นอย่างไรครับ
เหตุการณ์วันนั้นก็อย่างที่ผมรวบรวมมาเป็น เป็นเรื่องที่ยื่นฟ้องร้องให้พิจารณาผู้ตัดสิน แล้วก็ลงในซีดีคลิปแต่ละคลิปที่ตัดมาแล้วนะครับ ก็คือสามเหตุการณ์หลักๆนะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ ผู้เล่นของทีมราชประชานะครับ ถูกผู้เล่นนารากระโดดถีบนะครับ แต่ผู้ตัดสินไม่ได้ให้แดง จริงๆจังหวะนั้นใครๆก็ก็ เห็นว่าเป็นแดงนะครับ รวมถึงคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะครับ จังหวะที่สองก็นักเตะราชประชานะครับ ถูกผู้เล่นนราธิวาสนะครับ กระชากคอแล้วก็ อัปคัตนะครับทำร้ายร่างกายนะครับ ก็ไม่โดนแม้กระทั่งเหลือง นะครับ ในขณะที่สองเหตุการณ์ที่ผมพูดข้างต้นนะครับ ผู้ตัดสินก็อยู่ในใกล้เหตุการณ์ นะครับ ทั้งผู้ตัดสินที่สี่ นะครับ ก็เห็นเหตุการณ์ นะครับ แต่ก็ยังเพิกเฉยนะครับ จังหวะที่สามนะครับ จังหวะที่สาม ศูนย์หน้าของผมนะครับ กระชากไปในเขตโทษนะครับ กองหลังราชกองหลังนราธิวาสนะครับ ไม่โดนบอลเลยนะครับรวบรวบกองหน้าในเขตโทษ แต่ผู้ตัดสินก็ยังเพิกเฉยไม่ไม่ให้เป็นลูกโทษนะครับ ซึ่งผมอยากให้ ประธานนะครับผู้ตัดสินนะครับ รวมถึง ประธาน T3 นะครับ พิจารณานะครับ แมตช์นี้ด้วย การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินผมมองว่า นะครับไม่ยุติธรรม นะครับ แล้ว มาตรฐาน Football ไทยอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วที่ผมมาวันนี้นะครับ ผม อยากจะทำเพื่อทีมราชประชา นะครับ ต้องบอกว่าทีมราชประชาเนี่ยเป็นทีมของ ในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้าพระราชทานนะครับ นะครับแต่การที่ราชประชาไป เยือนแมตช์นาราเนี่ย ถูกกระทำนะครับถูกเอาเอารัดเอาเปรียบแบบนี้เนี่ย ผมมองว่ามันมันไม่ยุติธรรม นะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมเชื่อว่าก่อนหน้านี้ไม่ไม่มีใครทำ แต่ผมอยู่ตรงนี้ผมต้องทำ นะครับเพื่อ เป็นมาตรฐานต่อไปราชประชาไปเยือนใครเนี่ย จะได้ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบอีก นะครับหรือแม้กระทั่งทีมอื่นที่ไปเยือนนาราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ย นะครับจะไม่ถูกรังแก นะครับเพราะฉะนั้น ผมมาวันนี้ผมเชื่อว่านะครับประธานจัดการแข่งขันนะครับ T1 T2 T3 นะครับรวมถึงท่านนายกสมาคม นะครับแล้วก็ประธานผู้ตัดสิน นะครับผมเชื่อว่า บุคคลสำคัญที่อยู่วงการฟุตบอลที่ผมได้เอ่ยมาข้างต้นเนี่ยนะครับ เชื่อว่าเขาให้ความเป็นธรรมกับทีมราชประชา นะครับ มาตรฐานบอลไทยครับสำคัญครับถ้าเกิดไม่พัฒนาตรงนี้นะครับ ตายเลยนะครับทีมที่ ไปแต่ละแมตช์ถ้าโดนอย่างนี้นี่ นะครับ นอกจากแพ้ไม่พอเนี่ยนะครับถูกทำร้ายอีก นะครับที่ผ่านมามีเยอะครับ หลายๆทีมก็ดูอาจจะดูผมอยู่ก็ได้ตอนนี้นะครับหลายๆทีมก็ อาจจะโดนเหมือนผมก็ได้เหมือนทีมราชประชาก็ได้แต่เขา ไม่รู้จะไปเรียกร้องที่ใคร นะครับไม่รู้จะทำเพื่ออะไร นะครับแต่วันนี้ผมขอให้ได้ทำครับทำทีมทำเพื่อทีมราชประชานะครับ แล้วผมก็ฝากด้วยนะครับท่านนายกสมาคมแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ขอให้เป็นผลครับขอให้ดูคลิปวิดีโอที่ผมได้ตัดมาให้หน่อยครับ หรือให้ไปดูไลฟ์สด ตอนนี้ยังไม่ลบครับในเพจราชประชาครับ Full Match นะครับฝากด้วยครับอันนี้ยังไม่รวมรายละเอียดปลีกย่อยนะครับผมขอให้พิจารณาแค่สามช็อตหลักๆก่อน ช็อตที่หนึ่ง นะครับช็อตที่สองผู้เล่นราชประชาถูกทำร้าย แต่ไม่โดนแดง ช็อตที่สามนะครับโดนโลกโดนรวบในเขตโทษแต่ไม่เป็นลูกโทษ นะครับรายละเอียดปลีกย่อยนั้นผมยังไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงนะครับถ้าใครอยากรู้หรืออยาก จะให้ประธานผู้ตัดสินอยากจะมาซักผมก็ได้นะครับรายละเอียดปลีกย่อยมีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับแม้กระทั่งหลายลูกในเกมที่ออฟไซด์ นะครับหลายหลายครั้งที่มีผู้ชายใส่ elite card นะครับใส่เสื้อนารา นะครับเข้ามานะครับคุยผู้ตัดสินนะครับผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันผิดกฎ หรือถูกกฎ นะครับ ก็ก็ก็อยากจะฝากด้วยนะครับฝากด้วยแล้วก็ฝากสื่อมวลชนด้วย นะครับ
ครับแล้ววันนี้ทางฝ่ายจัดตอบรับว่าอย่างไรครับ
วันนี้ผม ก็เป็นถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่มาเจอคุณป๊อกนะครับประธานจัดการแข่งขัน Thaileague นะครับก็คุณป๊อกได้รับเรื่องไว้ รับเรื่องไว้ตอนนี้ก็ ท่านก็ให้ผมทำเรื่องแล้วเอาเรื่องพวกนี้นะครับยิงเข้าตรง ฝ่ายจัด T3 เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฝาก T3 นะครับแจ้งไปยังประธานผู้ตัดสินนะครับตอนนี้เห็นพี่ป๊อกบอกว่าผมและทีมงานกลับได้ เพราะว่าตอนนี้รอให้ฝ่ายพิจารณาพิจารณาพฤติกรรมการตัดสินของผู้ตัดสิน แล้วก็ถ้าเป็นผลก็ผู้ตัดสินชุดนี้น่าจะโดนบทลงโทษนะครับ นะครับ
แล้วสำหรับความพร้อมเกมสุดสัปดาห์นี้ไปเจอสุราษฎร์ธานีเตรียมตัวอย่างไรครับ
คือความพร้อมนะครับผมผมคิดว่า นักเตะตอนนี้สภาพจิตใจนะครับรวมถึงความมุ่งมั่นนะครับ ผมคิดว่าคูณสองเลยนะครับนักเตะของผมเนี่ยย้อนไปถึงแมตช์นาราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะ ชนะนาราด้วย ถึงไม่ชนะอย่างน้อยก็มีหนึ่งแต้มเพราะทุกคนเล่นตามแท็กติกตามระบบมากแต่เมื่อไม่ได้แมตช์นั้นนะครับนักเตะก็กลับมานะครับก็เหมือนกับมีแรงฮึดนะครับ อย่างน้อยแมตช์นี้ นะครับด้วยสภาพทีมของสุราษฎร์เนี่ย ค่อนข้างมีปัญหาหลายอย่างที่ที่ทราบมานะครับแต่พวกเราก็ไม่ประมาทนะครับนักเตะก็มีเป้าหมายเดียวกันคือทุกคนไปสุราษฎร์เนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็บวกกับความเจ็บใจนะเอาตรงๆนะครับเจ็บใจที่ไม่ได้แต้มจากนรานะครับถ้าแมตช์สุราษฎร์มีให้หกแต้มก็จะเอาหกแต้มมีให้สี่แต้มก็จะเอาสี่แต้มครับนักเตะทุกคนก็มีความมุ่งมั่นที่จะไปเอาสามแต้มจากสุราษฎร์
นอกจากความฮึกเหิมที่มีแล้วเนี่ยมีความพร้อมมีนักเตะบาดเจ็บมีแบนอะไรกันบ้างไหมครับ
ก็ บาดเจ็บมีมีอยู่หนึ่งคนแต่ว่าผมก็รู้สึกดีนะครับนักเตะบาดเจ็บไม่สมบูรณ์เขาก็ยังพูดกับผมว่า โค้ชครับผมอยากไปด้วย นะครับผมอยากเล่น
ใครนะครับ คนนี้คือใครนะ
นะครับก็คือกองหลังนะครับกองหลังชื่อเล่นชื่อเบอร์นาร์ดนะผมเรียกเบอร์นาร์ด
ธนากร สายปัญญา
นะครับชื่อจริงก็นะ
ธนากร สายปัญญา
ธนากรนะครับธนากรนะครับก็มีความมุ่งมั่นนะครับนักเตะผมคิดว่า นักเตะรับประชาชนเนี่ยมีมีมีความเป็นเรื่องนักสู้นะครับแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับเกือบทุกคนเลยนะครับ ครับ